ข้าวเที่ยงแม่หมอนเด้อมาทุกคนเด้ออันนี้ข้าวเหมาเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งเฮ็ดนางผ้า ตำหมักทั่ว แจ่วปลาแดกแจ่วน้ำปลาปิ้งปลาดุก ปิ้งปลาซิวอ้าวอันนี้นะ แล้วก็ ปลาหมึกแห้ง ของเอื้อยอันเอและฝากมาให้ ปิ้งกินพี่น้อง สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ข้าวเที่ยงกันเด้อ หมดทุกผู้ทุกคน เย็บซีจะหักแพงมาเด้อข้าวเที่ยงแม่หมอนเด้อ ทั้งไทยทั้งลาวต่างประเทศ
สบายดีพี่น้อง ข้าวเที่ยงกันเด้อ
กินข้าวนำแม่แอเด้ อแอมากินข้าวเที่ยงพี่ สุขุทุกคน
มามาพี่น้องมากินข้าวกันเด้อ
เจียวปลาดักเจียวปลา
เจียวปลาแดกเด้อนะฮะ
เจียวมะ เจียวมะกอก
นี่เจียวน้ำปลานี่ เดี๋ยวกินปลาแดกพิษ มาเด้อเฮ้ยเพื่อนทั้งเมืองนอกเฮ้ยทำน้ำเต็งเด้อเฮ้ยแล้วเพื่อนทั้งประเทศไทย มาเด้อ เด็กซาลี่แม็กกี้ครีมมาเด้อเขาเมื่อได้ละเด้อ ป้าหัวซ้อนน้องนุอันนั้นลูกนุชมาเด้อ เขาต้องกัน หนึ่งเฮ็ดนางผ้าตำหมักทั่วปิ้งปลาพี่น้อง แล้วก็ปิ้งปลาหมึกอันเอื้อยของเอผากให้เด้อขอบใจเด้อล่ะเด้อใจเด้อนางเด้อส่งปลาหมึกมาให้แม่กิน ปันกันกับนางแอผู้ละทงปลาหมึกกับปลาแห้งกับผู้ละทง ปลาเค็มก็อยู่ในตู้เย็นแม่นี่แหละถ้าเพิ่นอยากเพิ่นเอามากิน นางแอบ่มีตู้เย็นก็เลยว่าอยู่นี่อยากก็กินกันเพราะว่าแอก็กินน้ำกันกับแม่นี่ล่ะ มีหยังก็กินน้ำกันนี่แหละทำเพื่อนเดียวนี่แหละ บ่ได้เพื่อนนั่นเพื่อนนี่หรอก กินอยู่ในนี่แหละ ซื้อแบบ มันห่อนเขาซื้อ
ต้องใส่ช่วยน้ำนะมันช่วยข้าวน้ำต้องใส่น้ำนะลูกเด้อ
แซ่บปลาหมึกนี่ก็แซ่บ
มันที่ชื่น
แซ่บอยู่บ่ได้เค็มปานใด
เพราะมันอากาศร้อนนะมัน
แซ่บนัว
นั่น
ปวดคุณบัดนี้จิกแหวน
แม่นยัง ใช่มาเบิ่งดู แม่น โอ้แม่นโตนะ ร้อนห้าม แม่นเจ้าไม่หายเจ้าเห็นจัก มันเหี้ยนี่มาดิ
คือบ่ได้ยินเขาเสียเขาเก็บแบนเก็บทองนั่นทำงาน แต่เขาคือได้เก็บกัน
มันบ่มีหรอวะ
สร้างเพิ่นอยู่
มันบ่มีมันหมดแต่ก็บ่มีแล้ว
เราจะ มันได้แต่มือกูมือเลยฮะ
โอ้ยมันมืดแบบบางช่วงทำเพื่อนล้างน่ะมันเป็นพวกรถดีว่า
มันได้กูมือเลยมันไปก็ได้
อืม
กูมือเลย แต่วันนี้นะว่า
ลงจ้ำ
ทำพลังนี่หลาย ไปเก็บมันก็ได้เบอร์คนนะ
หัวเนาะคุณก็ขึ้นมากจากหัว
อยากหัวยังแม่
เดี๋ยวเพื่อเรื่องคนบอกใส่แล้วมันคนจริงกับว่าคนใส่ไม่รู้ว่ามันแอร์
โอ้ยฉันเนาะ แม่นได มีเวียกหยัง
มันบ่เป็นความจริงเดี๋ยวเราเหตุการณ์
เพิ่นเอาหาเอาหยังเว้าเอาเนาะ
น่าจะเรื่อง น่าจะเรื่องเรา
ได้เงินบ่เนาะ ได้เงินบ่เนาะ มันเว้าขึ้นมานี่
ก็สิบกล้าออกมาเนาะ ให้น้องพามาเบ้าเอ๋ได้มันนี่ได้
ปานน่ะจัดการพา
จะให้น้องจ้อยจัดการอีกเด้อ <laughs> เออ มันจ้อยเบิ่งคลิปอยู่ ค่อยเรื่องค่อยเรื่องมันก็จะมันยังมาเว้า มาจบบ่สิ้น ทั้งคนยอมรับขอเราให้ยังไง เขาบ่ตายแม่คนน่ะเปื่อยเลย ขอโทษเด้อหมู่เพื่อนเด้อขอโทษเด้อ ขอโทษ อดบ่ได้เฮ้ยเจ้ามันผ่าอิฐผ่าปูนเฮ้ย เจนจากเบ้า อย่าหายเจนเด้อเจนคนหยาดเด้อเฮ้ยเด้อ เพื่อนทางเมืองนอก ไม่ว่ายังก็เว้าบ่ได้วันดอกกินข้าวเฮา ไปทน แล้วก็เห็ดกินอย่างกิน
หมูไข่นี่ก็หลุดเงินเนาะ ปุกปิกปุกปิกอยู่
ยกเจาะแล้วก็เริ่มน้ำมา
กองกองอยู่ในหล่นหลายหลาย
เอา
งง
ลกลก
มันมาเข้าคือกันงอกว่า
กองที่โพนที่ดินนะ
ให้งัวแล้วพอหมักเป็นมะม่วง มันจะเนื้อ
เงินนั่นตุกแต่หลังคาบอมบอมจะหลุด
อันนั้นแล่นมามึงมึงพวกแบะพวกยังพวกงูพวกยัง <laughs> มีแต่ว่าหม่องนั่นมีอาหารเบิด
ได้ยินเสียงมันตกเลย
ไก่คือกันได้พอแต่ว่าเปิดประตูขี้เฮือนครัวนี่มันอยากเข้ามากินโลด กูละงึดอยู่มันเป็นอันแนวหม่องเขากินเนาะเออ
นั่นกินไปช่อง เฮ้ย ไปช่อง
เฮ้ยมันชม
ว่า ปีนหน้าปีนหลังนี่เหี้ยว
เราก็แล่นไปใส่นอกมัน
นั่นแหละเป็นเมื่อยมันก็ปิ้นแอวอ้อมวนเนาะ
ล้มไปข้างในเลยลุกปิ้น เพื่อไปลุกได้เลยลากไป
เมื่อย
ไกลก็ไม่ได้
อยากขึ้นไปน้ำอยู่แต่พอเพิ่นเมื่อย
และหลักเลย
มันลุกขึ้นได้เล่นได้เล่นเตียวเตียวเตียวไป
บ่ฮอด เออ รอดเพิ่นพาไล่ขาเพิ่นลงมาว่า แม่เพิ่น
คือเรื่องนางจ้อยกับพี่น้องว่าเอานางจ้อยมานั่งกินข้าวนำแน่บ่มีเวลาเด้อพี่น้องเด้อ ไปเฮ็ดเวียกตื่นมาก็ไปเฮ็ดเวียกหากินหาอยากเนาะพี่น้อง
เออ ก็แนวมันแล้ววะ
สิถามมานั่งกินข้าวให้เห็นคุกคาบคุกคาบก็เป็นไปบ่ได้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้แม่มอนนั่นเด้อแนะนำเด้อ ตื่นมาแล้วก็ไปเวียกเรา
อืม
จะให้เห็นนางจ้อยอยู่คู่คาบเขาเนาะก็เป็นไปบ่ได้
เออไปนั่งกินข้าวไปกูข้า
ก็คือนางหลาคือกันบางครั้งก็บ่เห็นมาลางเทื่อก็มีเวียกเพิ่น
กินข้าวกับเอามันไปนั่งกินอะไรกูข้า
ก็บ่ได้มาอันนี้สิแนะนำให้ฮู้จักสิบอกให้ฮู้เลยเด้อพี่น้องเด้อ
คนครัวก็มักข้าวดง
แบบนี้แหละ <laughs> เตือไม่เขาป่าเขาด้วย
คนครัวเขาก็
เออ
หาอยู่หากิน
คันบ่เห็นเขาเพราะเขานำกันแตกข้อกันแล้วบ่ฟะบ่ะหายกันแล้วบ่ฟะบ่ะอันนะมันมาอยากให้เว้านั่นน่ะฮะ มันจะเป็นนั่น ที่ไปบอกเมียนซะ
ไปกับครอบครัวครอบครัวมันเนาะ
เออถ้าก็ครอบครัวไปครอบครัวมันตื่นมาก็หากินหาอยากพี่น้องเอ้ย
ถ้าบ่หาไปสิ เอาเงินได้ซื้อ
มา
คันมาหากินจะเอาเงินใช้ซื้อกินจะมานั่งแต่เขาพักเขาน้ำแม่เนี่ยก็เป็นไปบ่ได้เด้อ
ถ้ามีไปมีเวียกก็ไปเฮ็ดนั่นแหละ
ไปเรียกไปก็ไปเฮ็ดเรียกใครเรียกมัน
นี่ ปล่อยไปกันเรื่องยากกันยากได้ยากหมูมันนั่งกินแล้วผมมีกินอยู่
อันนี้แม่มอนก็สิเว้าสิแจ้งซะแม่มอน เมื่อยสิตอบคำถามเนาะ
ตอบไปสัก
บอกให้ฮู้อย่างนี้แหละ สิให้เห็นนางจ้อยมานั่งกินข้าวคู่คาบข้าวก็เป็นไปบ่ได้แล้วไปเวียกคือแนะนำไปนั่นแหละแล้วไปเก็บเล็กเฮ็ดงานบ่หาก็บ่ได้กินทุกข์ยากพี่น้องเอ้ย
หาเช้ากินค่ำ
บอกให้เพิ่นฮู้แน่ผู้เป็นแม่ก็ได้
หาเช้ากินค่ำพี่น้องเอ้ย
เจ้า
แต่ว่าเธอใจหมอนมีเงินด้วย
เงินให้แต่แม่มอนเว้าเพิ่นว่าแม่มอนเว้า
หาเช้ากินแม่กินแลงบ่
แต่ว่าเงินใจหมอนรวย
แม่คือบ่เห็นเว้าหยังเขาว่าอยู่
ซื้อข้าวกิโลกินอยู่พี่น้องขนาดแม่ม่อนก็ยังซื้อ
เยอะ
มีแต่แนวซื้อเบิด ทั้งถ่ากินแต่น้ำป้าน้ำแม่ก็มันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย ออกครอบครัวไปแล้วก็ ให้เพิ่นเบานำแน่ บ่แม่นว่าสิมาถ่ากินแต่น้ำเฒ่าก็บ่ได้ ทุกคนก็ต้องเข้าใจเด้อ FC ที่ฮักทุกคนก็ เป็นไปได้ก็โหก็อยากเห็นหน้าพวกแฟนคลับคือกันนั่นแหละ
เห็นตัวจริง
ตื่นมาก็ไปเวียกไปเวียกมันเนาะ มันสิภาษาจะนั่งกินข้าวเห็นพร้อมหน้าทุกคาบข้าวนะมันบ่เห็นแล้วแนวนั้นน่ะ อย่าเข้าใจผิดแนวอื่น ให้มองในแง่ดีไปแน่
เออ ใหญ่ๆเนาะ ปลาดุกพัน
ข้าวเหมาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยข้าวเหมา
เนื้อมัน
โอเลี้ยงปีไหนนะหน้ามีตัวใหญ่ไปกันเบิดนะ2 เดือนกว่าว่า จะมีแข่งนะ
ฮะ
ปลาดุกนะ
ปลาดุกใหญ่
ปลาดุก
ปลาดุกพัน
ไปกันเบิดนะ เลี้ยงปลาสามตรง ว่าเป็นแต่จะอ่อนนะ
ตัวหนึ่ง 7,000
7,000บ่แม่
สองตัว14
เกลือเนี่ยบอนว่าสำคนให้ลิ้นน้ำเนี่ยบ่มบ่มบ่มเนี่ย
คือนั่งขัด
ไปเบิดนะฝนตกเลย
นี่ก็ส่งบอกกินนี่กินจะบอกตอนปลาฮะ
ได้กินอยู่ดิ แต่ว่าห้าหมักปลาหมึกหลายกว่า
ปลาหมึกหลายตัว
ตัวใหญ่อะไรก็บ่แซ่บ ปลาดุกพันธุ์ตัวใหญ่ หัวได้สอง
อีแม่ อีแม่ซื้อปลาอีอุ้ยบ่ตัวใหญ่นึงแม่ใหญ่กว่าแขนเฮาแม่นบ่แม่
ปลาดุก ปลาดุกอุยบะ
อุ้ย
ปลาดุกอุย
ปลาดุกอุ้ย
ปลาดุกอุ้ย
ไงเลยเหรอ
เห็นอุ้ยอยู่ ใหญ่ลิหล่อ
ทำมีแข่งนะ
ตัวมันใหญ่เนาะทำไปแกงก็มีบ่แม่เนาะไอ้ต้มยำมื้อนะ
อันปลาดุกทะเลข่อยเอ้ยเป็นตะย่านเป็นตะอยากกินตัวใหญ่เลย ปลาดุกทะเลปลา
แต่พ่อเขาจึง
ดุกทะเลนะ
เอาไปเลี้ยงเนาะ
ทำประตูนี้
ในชวนชัดหั่นเนาะ
ไง
กระโตมันก็
สำคัญ
มันกินเอา
โตบักไงหัวบักไงหัวมันสัมภาษณ์ที่เขา
โอเค
มันกินหัวอาหารกระโตมันใหญ่ใช่บ่คิงนี่ก็ยังมี นี่อันชวนชัดนั่น
โอ้ยใหญ่เกินนี่ก็มีนี่ทำเลยประตูนี่
แลป้อนตีนลงไปแล้วเพิ่นก็แหบแหละ
เดี๋ยวก็บอกเกินไปปลาดามจะไปทำประตู
เยอะ
โอ้ย
ปลาคอใหญ่ปลาดุกใหญ่
เขาเกินโพดเห็นบาปนะ
นี่ชำติ๊บเข่านี่ยังมี
<laughs> อืม มันโตมันง่ายกว่านี้ก็มีนะ
ฉันติบเขานี่มีอยู่
บ่เห็นน่ะเจ้าอย่าว่าผู้ใหญ่เว้าหยังเลยเจ้าฟัง
นี่ชำติ๊บเข่านี่
มีได้ปลาตัวนั้นปลาหมึก ปลาหมึกอยู่ตามแม่น้ำของตัวใหญ่ <laughs> รุดเตียง ปลาหมึกเนาะ ตัวละ เออ
ปลาหมึกหยักเพราะว่าแล้วปลาหมึกหยัก
ตามอยู่แม่น้ำยังมีตัวใหญ่ อยู่ในน้ำของยังมีนะ
บ่เห็นเคยอ่ะเฮ้ย
ฮะ
อันจะตัวน้อยแม่นบ่ ไม่บ่
เออมีแล้ว
พยันแขว คือปากหนก
ห่อนพี่น้องห่อนห่อนแดดแท้แดดบามาเลย ห่อนไอ้ดิ
ที่เขาลงอัน คลิปแล้วเขาหั่นโตเป็นๆแล้วมันยุ่มหนา กินดิบเนาะนางญี่ปุ่นนั่นน่ะเนาะแม่มันยุ่มหนาบ่แม่
หนา
มันแกะ
กินดิบกลายเป็นยมหนา
ญี่ปุ่น
คนกินดิบเด้มันยังไม่ได้ตาย
มันเป็นยมหนาบาดมันหนา
มันดอง มันเฮ็ดอะไรว่ามันดองขึ้นใส่หน้าเลยบ่แม่
ยับจะกินเห็นแล้วเป็นยมนะยมคนงามงาม
เนิร์ดมันมีแต่เขียวนะ เขียวนะตัวเป็นอันนะเป็นบกเป็นปลอกนะ
อิ่ม ยังเป็นว่ะ
เอ้ามันยังบ่ได้ตาย มันจะลงโชว์มันกินดิบ
ไปหยอกมันนะแล้วไง
ลาซะแม่
เอ๊ะ
นี่ นี่
ลูก ลูกข่อย
นำไหม จอกไหม
เขาเหมาบ้านได้นี่เขาเหมาบ้านเฮาหรือเขาเหมาไทยบ่
ลาซะแม่
จอกมาบ่นะ
ห่อนเขายังเขายังเจ้าเลย นำเขาเหมาคนเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> คลิปนี้กับแม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้ออย่าลืมฝากช่องซารีตาแว่นนี่เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ยายสอนพาเพลินสาวเนื้อกินแซ่บเด้อบาย